สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า แต่ว่านี้ภาคเหนือมีอากาศร้อน โดยอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สามสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า แล้วก็มีฝนเล็กน้อยกระจายอยู่บริเวณทางด้านตะวันออกของพื้นที่ภาคเหนือ ฝนสูงสุดวัดได้ สามจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านเจ้า มีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่สี่ เรื่องพายุฤดูร้อนในภาคเหนือเจ้า โดยในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ บริเวณภาคเหนือมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า รวมถึงอาจมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และก็ในบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้เจ้า ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บ้านเฮาก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่เจ้า เฮามาดูลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบน อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนตกบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ ลำพูน ลำปาง และแพร่เจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือตอนล่าง มีอากาศร้อน และก็มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่งเจ้า ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร และก็ตากเจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ ขอให้ป้อแม่พี่น้อง ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และก็หลีกเลี่ยงการที่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และก็เตรียมการป้องกันความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงกันไว้ตัวเนอะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้าสาม สองเจ็ดเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า หรือสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน